สวัสดีครับทุกท่าน และ เอฟ ซี ช่องวิชัย P Channel นะครับ วันนี้พบกับผมในเรื่อง การต่อสามทางเข้ากับท่อ พี วี ซี ในที่แคบ เราจะมีวิธีการต่ออย่างไรครับ โดยที่เราไม่ต้องตัดท่อ พี วี ซี ออก เพราะว่าถ้าเราตัดท่อ พี วี ซี ออกจะเป็นเรื่องใหญ่เลยครับ ถ้าเราตัดออกแล้ว ยืดหดท่อ พี วี ซี ไม่ได้นะครับ เราตัดแล้วเราจะต้องต่อ สามทางเข้าตรงนี้นะครับ จะต่อยากนิดนึง แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้วิธีนี้นะครับ เป็นวิธีใหม่ทุกท่านจะได้รับความรู้กลับไปเลยครับ ในการต่อสามทางเข้ากับท่อ พี วี ซี ได้ ต่อแบบง่ายๆ และใช้งานได้จริงครับ เดี๋ยวตามมาดูกันเลยครับ เมื่อเรามีอุปกรณ์ครบแล้วคือสามทางสำหรับต่อก๊อกน้ำเราจะมาต่อสามทางเข้ากับท่อ พี วี ซี โดยที่เราไม่ต้องตัดเลยครับ เดี๋ยวดูกันเลยครับว่าจะใช้ได้หรือเปล่า การใช้สามทางสำหรับใส่ก๊อกน้ำร่วมกับท่อ พี วี ซี โดยที่เราไม่ต้องตัดท่อ พี วี ซี เราจะต้องมาตัดสามทางโดยการผ่าตรงนี้ออกนะครับ ท่อ พี วี ซี สมมุติว่ามีสี่ส่วน เราจะผ่าออกเกือบสองส่วนเลยครับ เราจะผ่าด้านบนตรงนี้นะครับเนี่ย ตรงข้ามกับรูหรือว่าข้อต่อท่อ พี วี ซี ที่เป็นเกลียวแบบนี้ครับ เราจะมาผ่ากันเลยครับ โดยใช้เลื่อยตะเหล็กครับ เมื่อเราตัดสามทางเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราจะไปทำการต่อกันเลยครับ เมื่อเราได้แบบนี้มาแล้วครับ เราก็จะมาทากาวกันเลยครับ เสร็จแล้วเราสวมเข้าไปเลยครับด้วยวิธีการดันเข้าไปแบบนี้นะครับ นี่ครับ เราจะดันเข้าไปแบบนี้ครับ ดันแบบนี้ก็แน่นแล้วครับ หลังจากนี้เราจะนำเข็มขัดรัดสายนะครับ มารัดสองข้างนี้ครับ ในการใช้เข็มขัดรัดสายเหล็กแบบนี้ เราจะสอดเข้าไปด้านล่างแบบนี้ครับ โดยที่ผมได้แกะแล้ว เดี๋ยวเราจะสอดเข้าไปเลยครับ แล้วก็ม้วนเข้ามาแบบนี้ครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะขันตรงนี้นะครับ ให้แน่นรัดท่อสองตัวนี้ให้แน่นติดกันครับ นี่ครับแบบนี้แน่นแน่นมากเลยครับ เดี๋ยวเราจะรัดอีกข้างหนึ่งครับ นี่ครับแบบนี้แน่นมากเลยครับไม่มีหลุดแน่นอนน้ำไม่รั่วไหลแน่นอนครับเดี๋ยวเราจะทำการต่อกันเลยครับโดยการเจาะด้านในครับ ก่อนที่เราจะเจาะรูท่อ พี วี ซี นะครับเราจะต้องเตรียมก๊อกน้ำกันก่อนครับโดยการพันเทปพันเกลียวครับ เพราะเวลาเราเจาะเสร็จเรียบร้อยเราจะต้องใส่ก๊อกน้ำเลยนะครับเพราะว่าผมเปิดน้ำไว้ตลอดเวลาในท่อ พี วี ซี ครับ เดี๋ยวเรามาเจาะรูก๊อกน้ำกันเลยครับ เราจะมาเจาะท่อ พี วี ซี กันเลยครับ ผมเปิดน้ำไว้แล้วนะครับเดี๋ยวน้ำจะพุ่งออกมาเราจะต้องค่อยๆเจาะครับ ดูนี่ครับน้ำแรงอยู่นะครับเราก็ใส่ก๊อกน้ำเข้าไปเลยครับ นี่ครับ ใช้การได้แล้วครับเห็นไหมครับ น้ำไม่รั่วไหลดีด้วยครับ เดี๋ยวผมเปิดน้ำให้ดูครับ เห็นไหมครับ แบบนี้ใช้ได้ดีเลยครับ นี่ครับ และคลิปนี้เราท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิไทย P.channel ได้นะครับและคลิปนี้เป็นวิธีการใหม่ในการต่อท่อ พี วี ซี เข้ากับก๊อกน้ำโดยที่เราไม่ต้องตัดท่อ พี วี ซี เลยครับและใช้ได้ดีในการต่อก๊อกน้ำแบบนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องวิไทย P.channel ด้วยนะครับขอบคุณมากครับจากวิไทย P.channel ครับผมต่อก๊อกน้ำและสามทางเข้ากับท่อ พี วี ซี แบบนี้เราไม่ต้องตัดท่อ พี วี ซี อีกต่อไปเลยครับ